สวัสดีค่ะ มณีเวชเป็นภูมิปัญญาไทยที่คิดค้นโดยอาจารย์ประสิทธิ์มณีจิรประการ นำศาสตร์ของไทย จีน แล้วก็อินเดียมาผสมผสานกัน มณีเวชจะเน้นหลักความสมดุลของร่างกายในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการนั่ง การนอน การยืน หรือการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ ในซีดีแผ่นนี้สิ่งที่ท่านจะได้รับชมก็คือจะประกอบด้วยท่าบริหารห้าท่ารวมทั้งท่างูแมวเต่า การจัดมณีเวชในเด็กทารกแรกเกิด และการจัดมณีเวชเพื่อรักษาตนเอง ก่อนที่เราจะเริ่มจัดมณีเวชสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ หนึ่ง เวลาที่ห้ามทำมณีเวชคือช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมง และช่วงเวลา ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง สอง ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งที่ยังไม่สามารถควบคุมโรคได้ เรายังไม่แนะนำให้จัดมณีเวชนะคะ ข้อสาม ในคนที่มีมือเท้าเย็นหรือหน้ามืดจะเป็นลมให้ดื่มน้ำอุ่นจนมือเท้าหายเย็นก่อน แล้วค่อยเริ่มจัดมณีเวช เมื่อพร้อมแล้วเราไปทำท่าบริหารพร้อมๆกันดีกว่านะคะ
การบริหารร่างกายให้สมดุล ท่าที่หนึ่ง ท่าไหว้สวัสดีหรือท่ารำละคร วิธีปฏิบัติ ยืนเท้าขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ด พนมมือประสานบริเวณกลางหน้าอก มือทั้งสองประสานกันให้แน่น ข้อมือตั้งฉากกับแขนกดแน่นพอควร มือทั้งสองอยู่ห่างจากหน้าอกเล็กน้อย หายใจเข้าช้าๆ ประสานนิ้วมือทั้งสองข้าง ดันมือทั้งสองข้างลงล่างไปตรงๆ จนข้อศอกของทั้งสองข้างเหยียดตรง หายใจออกช้าๆ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะให้สูงที่สุดโดยไม่งอข้อศอก มองตามมือพร้อมหายใจเข้าช้าๆให้เต็มปอด แยกมือทั้งสองข้างออกจากกัน ให้ข้อมือกระดกขึ้นคล้ายท่ารำละคร กางแขนไปข้างหลังให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พร้อมหายใจออกช้าๆ ลดแขนลงมาจนแนบลำตัวโดยไม่งอข้อศอก ทำซ้ำสามครั้ง ท่าที่สอง ท่าโม่แป้ง กำมือทั้งสองข้างตั้งตรงข้างหน้าคล้ายจับท่อนไม้ที่ตั้งฉากกับพื้น ข้อมือทั้งสองแอ่นออกเล็กน้อย ยกมือสูงระดับหน้าอก มือทั้งสองห่างกันเล็กน้อย หายใจเข้าช้าๆ ดันมือทั้งสองข้างไปข้างหน้าตรงๆ หายใจออกช้าๆ แยกมือทั้งสองข้างออกจากกันเหมือนเปิดม่าน ขณะที่แยกแขนออกจากกัน ให้งอข้อศอกดึงกลับไปข้างหลัง พยายามให้สะบักทั้งสองข้างเข้ามาชิดกัน ให้ท่อนแขนอยู่ระดับเดิม หายใจออกช้าๆ ให้มือและแขนกลับมาท่าเริ่มต้นใหม่ ทำซ้ำสามครั้ง ท่าที่สาม ท่าถอดเสื้อ กำมือทั้งสองข้าง ยกแขนงอข้อศอก เก้าสิบ องศา ให้แขนทั้งสองข้างขนานกันและอยู่ระดับเดียวกันบริเวณหน้าอก อย่าให้แขนซ้อนกัน จะยกข้างไหนไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้ ยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะช้าๆ ให้แขนสองข้างอยู่ในระดับเดียวกัน อย่าให้แขนซ้อนกัน และอยู่แนวขนานตลอดเวลาโดยไม่พลิกแขน เริ่มหายใจเข้าช้าๆ ชูแขนขึ้นข้างบน ยืดแขนตรงโดยให้แขนทั้งสองข้างแนบหู หลังมือประกบกัน แยกแขนทั้งสองข้างออกจากกัน กระดกข้อมือกางแขนออก โดยให้ปลายนิ้วมือชี้ลงด้านล่าง วาดแขนไปข้างหลังให้มากที่สุด ค่อยๆลดแขนทั้งสองข้างลงมาเหมือนท่าที่หนึ่ง แต่ปลายนิ้วมือชี้ลงพื้น ทำสลับ โดยเอาแขนอีกข้างหนึ่งไว้ข้างหน้าสลับกัน ทำซ้ำสามครั้ง ท่าที่สี่ ท่าหมุนแขนหรือกันเชียง ยืนตรงปล่อยแขนทั้งสองข้างข้างลำตัว ให้ฝ่ามือไปด้านหลัง ค่อยๆยกแขนทีละข้างในท่าคว่ำมือ ยกแขนไปข้างหน้าชูขึ้นเหนือศีรษะ แขนตรงยกขึ้นแนบใบหู พลิกฝ่ามือกลับไปโดยให้ฝ่ามือหันออกนอกลำตัว เหวี่ยงแขนไปทางด้านหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยลำตัวจะต้องไม่บิดเหมือนท่ากันเชียงว่ายน้ำ หายใจเข้าช้าๆเมื่อยกแขนขึ้น หายใจออกช้าๆเมื่อวางแขนลง เมื่อหมุนครบแขนกลับมาอยู่ข้างลำตัว ฝ่ามือจะหันไปด้านหน้า พลิกฝ่ามือกลับทำซ้ำอีกข้าง เมื่อครบสองข้างทำท่านี้ซ้ำสามครั้ง ท่าที่ห้า ท่าปล่อยพลัง ยืนตรงปล่อยแขนแนบลำตัว ยกมือเหยียดไปข้างหน้าทั้งสองข้างให้ฝ่ามือคว่ำ ยกแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ แขนเหยียดตรง โดยแขนทั้งสองข้างแนบใบหู หายใจเข้าช้าๆลึกๆ งอแขนพร้อมดึงข้อศอกไปด้านหลัง ให้ฝ่ามือเลื่อนลงมาตรงๆเหมือนรูปกระจก ข้อมือตั้งฉากกับแขนตลอดเวลาดันฝ่ามือทั้งสองข้างไปข้างหน้าแรงๆ พร้อมหายใจออกเป็นการปล่อยพลัง ทำซ้ำสามครั้ง ท่าที่หก ท่าขึ้นลงเตียงกับท่างู
เวลาขึ้นเตียงให้ขึ้นจากปลายเตียง โดยยืนตรงที่ปลายเตียง เท้าทั้งสองข้างขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ด ก้มลงโดยวางฝ่ามือทั้งสองข้างบนพื้นเตียง เหยียดนิ้วตรงไปข้างหน้า ฝ่ามือตั้งฉากกับแขนข้อศอกตึง คลานขึ้นเตียงจนเท้าขึ้นมาพ้นขอบเตียงแล้วนอนคว่ำลงบนเตียง แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงไปข้างหน้า แขนแนบใบหูทั้งสองข้าง นอนคว่ำเหยียดแขนทั้งสองข้างไปทางศีรษะ เลื่อนฝ่ามือทั้งสองข้างมาวางใต้หัวไหล่ โดยให้ข้อศอกตั้งขึ้นแนบลำตัว
ดันตัวขึ้นจนข้อศอกตึง เงยหน้าขึ้นให้มากที่สุด แขนตั้งฉากกับพื้น ปล่อยช่วงท้อง เอวและสะโพกให้ราบกับพื้น เพื่อให้หลังแอ่น ขาทั้งสองข้างเหยียดตรงและชิดกัน หายใจเข้าออกช้าๆ นับหนึ่งถึงสิบ ท่าที่เจ็ด ท่าแมว ยกสะโพกขึ้น เลื่อนสะโพกไปทางส้นเท้า กดหัวไหล่ลง พยายามยืดเหยียดให้มากที่สุด โดยที่มืออยู่ที่เดิม น้ำหนักลงที่ฝ่ามือ แขนศอกเหยียดตรง นับหนึ่งถึงสิบ ท่าที่แปด ท่าเต่า เลื่อนสะโพกลงมาทับส้นเท้า เลื่อนฝ่ามือที่ยันพื้นลงมา และแขนยังเหยียดตึง กดหัวไหล่ลง ก้มศีรษะคอหลังต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ หายใจเข้าออกช้าๆ และนับหนึ่งถึงสิบ เมื่อทำครบสามท่า ให้กลับไปทำท่างู แมวและเต่าให้ครบสามรอบ การจัดร่างกายทารกแรกเกิด ก่อนทำการจัดมณีเวชต้องสำรวจก่อนว่าเด็กมีส่วนไหนที่ไม่สมดุล การจัดจะเริ่มจากจัดบริเวณใบหน้า หนึ่ง จัดที่บริเวณหน้าผากก่อน กดแล้วเลื่อนจากหัวคิ้วขึ้นไปไรผม แล้วไล่จากกลางไปจนถึงขมับ ทำสามรอบ กดขอบกระดูกเบ้าตาจากหัวตาไปทางหางตาทั้งบนและล่าง ทำสามรอบ ปรับสันจมูกลงมาตรงๆ แล้วปรับไล่จากจมูกมาหน้าหู กดที่ใต้จมูก กดหมุนๆแล้วยกขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วจัดรอบริมฝีปากบนล่างเป็นวงกลม รอบปากสามครั้ง ในกรณีที่เด็กไม่ดูดนม ใช้นิ้วชี้กดใต้คาง นิ้วโป้งอยู่เหนือคาง ค่อยๆคลึง ถ้าในกรณีที่เด็กดูดนมไม่ดี มักจะมีกล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งเกร็งเป็นลำ ใช้นิ้วโป้งคลึงเบาๆให้กล้ามเนื้อคลาย การจัดแขน จัดนิ้วทีละนิ้ว เริ่มจากนิ้วก้อย จัดทีละข้อเบาๆแล้วแอ่นขึ้นไม่หักงอลง จัดข้อมือข้อศอก ให้ปรับแขนให้เหยียดข้อศอกสุด ปรับข้อมือให้แอ่นขึ้นตั้งฉาก เป็นท่าครุฑหรือรำละคร
ปรับแขนให้ข้อศอกเหยียดสุดเช่นเดิม แต่บิดแขนให้ปลายนิ้วชี้ลงไปทางเท้าแบบท่าโนรา ทำทั้งสองข้าง จับเด็กยกแขนขึ้นแนบหูทีละข้าง เป็นท่ากรรเชียงแบบนอนหงาย ทำสลับสองข้างจนครบสามครั้ง หลังจากนั้นจับแขนเด็กทั้งสองข้างชูขึ้นเหนือศีรษะแนบใบหู เรียกท่าชัยโยค้างไว้สักครู่ แล้วหมุนออกด้านข้างพร้อมกัน ทำสามครั้ง ท่านี้อาจใช้แก้เด็กแรกเกิดที่ไม่หายใจได้ การจัดขา เริ่มจัดจากปลายนิ้วเท้าทีละนิ้ว อาจเริ่มจากนิ้วก้อย จับเบาๆ ยืดเหยียดและแอ่นขึ้นไม่หักลง ปรับทีละนิ้วจนครบทั้งห้านิ้ว ทำทั้งสองข้าง เมื่อจัดนิ้วเท้าเสร็จดูฝ่าเท้า ถ้าข้อเท้าปกติดี ขยับข้อเท้าหมุนไปทางนิ้วก้อยสักประมาณ สองถึงสาม รอบ แต่ถ้าผิดปกติในบางกรณีเราจะหมุนกลับมาทางนิ้วโป้ง เมื่อจัดเท้าแล้วข้อเท้าเสร็จ จากนั้นจัดขาทีละข้าง งอเข่าตั้งฉากกับสะโพก แล้วกดเข่าให้แนบอก ขาอีกข้างยึดอยู่กับที่ แบะเข่าออกด้านข้างเบาๆ ให้เข่าแตะพื้นที่นอนเท่าที่ทำได้ แล้วกลับมาวางคู่กับอีกข้าง จัดสลับสองข้างจนครบสามรอบ เมื่อทำเสร็จแล้วจัดขาสองข้างพร้อมกัน ใช้มือจับใต้เข่าสองข้าง ยกเข่าตั้งฉากกับสะโพก กดเข่าชิดอกแล้วแบะออกข้าง ทำสามรอบเช่นกัน การจัดกระดูกสันหลัง ให้จับเด็กนั่งขัดสมาธิหันด้านข้างให้ผู้จัด ก่อนจัดตรวจดูความสมดุลของหลังให้ดี ไหล่สองข้างสะบักกระดูกสันหลังกล้ามเนื้อหลังสองข้างเท่ากันหรือไม่ มือข้างหนึ่ง ฝ่ามือประคองหน้าอก นิ้วโป้งและนิ้วชี้ประคองคอใต้คาง ให้คอตั้งตรงไม่ให้ก้มคอหรือเอียงซ้ายขวา ระวังไม่กดหลอดลม มืออีกข้างลูบหลังเด็ก ดูว่ามีนูนมีงอหรือไม่เรียบจุดใดบ้าง เริ่มการปรับหลังให้วางมือราบไปกับหลังเด็ก ให้ฝ่ามือวางตามแนวหลัง นิ้วกลางตามแนวกระดูกสันหลัง มือที่ประคองอกและคอยกขึ้นเล็กน้อย มือที่วางแนบหลังกดเบาๆเป็นการเหยียดหลังเด็กให้ตรงและยืดขึ้น มือที่อยู่หลังลูบลงเบาๆ โดยทั่วไปการจัดเด็กแรกเกิดทำเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว
การจัดดูแลรักษาตัวเองนะครับจัดมณีเวชดูแลรักษาตัวเองเนี่ยเราจะเริ่มจากปลายนิ้วเลยนะครับ อย่างปลายนิ้วอย่างเราเริ่มจากข้อแรกของนิ้วก้อยนะครับ เรายืดข้อออกมาแล้วก็ขยับนะฮะขยับยืดถ้าเบี้ยวเราก็ปรับให้ตรงนะครับแล้วก็ยืดทีละข้อแล้วปรับมาข้อที่สองจนถึงข้อที่สามนะครับแล้วก็เหยียดขึ้นนะครับ เราไล่ทุกข้อของนิ้วเลยนะครับ ข้อนิ้วนางนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามแล้วก็เหยียดขึ้นนะครับ แล้วข้อนิ้วกลางนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจัด พยายามเหยียดให้ตรงถ้าตรงไหนเบี้ยวเราปรับให้มันตรงด้วยนะครับแล้วก็ถึงนิ้วโป้งแล้วขยับขึ้นพอปรับนิ้วเสร็จนะครับเราก็ยืด แขนออกไปนะครับปรับเพื่อจะแอนยืด นิ้วให้มากที่สุดนะครับ ก็เหยียดตรง แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราปรับข้อมือเวลาการปรับข้อมือนี้เราเอานิ้วโป้ง ล็อกตรงคอข้อมืออีกมือหนึ่งจับ นะฮะจับฝ่ามือทั้งฝ่ามือและแอนขึ้น นะครับ นี่เป็นการปรับ กระดูกข้อมือนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ปรับไปถึงแบบกระดูกมือเสร็จแล้วปรับข้อศอกที่การปรับข้อศอกเราก็ใช้ล็อกข้อมือก่อนนะครับให้ข้อมือแอนสุด แล้วดันมือไปข้างนอกข้างหน้านะครับเพื่อเป็นการปรับกระดูกข้อศอก นะครับเราก็ไปได้ทุกทิศ ให้กระดูกข้อศอกปรับได้ทุกทิศแล้วก็มาเอี้ยวมาด้านหลัง นะครับไปด้านหลังเหมือนกันนะครับไปทั้ง สี่ทิศเหมือนกันแล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับชูขึ้นเหนือศีรษะบิดอันนี้เป็นการบิด ให้ กระดูก ข้อมือข้อศอกและ หัวไหล่ขยับไปได้ทุกทิศนะครับถ้าเราไม่ติดตรงไหนเราก็จะ แก้ได้หมดนะฮะไม่ให้ติดเลยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เริ่มจากนิ้ว อีกมือด้วยนะครับเมื่อเสร็จข้างหนึ่งแล้วก็ทำอีกข้างด้วยต้องทำสองข้างนะครับ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวมันจะไม่เกิดไม่สมดุลนะฮะ อันนี้อาจจะเร็วนิดนะครับเพราะว่าทำตัวอย่างมาแล้วนะครับ ปรับข้อมือ ข้อมือนะครับปรับข้อศอก ไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ขึ้นเหนือศีรษะ เราหมุนกระดูกให้ไปได้ทุกทิศเลยนะครับแล้วอีกท่าหนึ่งของข้อมือนะครับคือพนมมือเป็นท่าบริหารท่าที่หนึ่งของมณีเวชนะครับ ปรับนี่เป็นการปรับกระดูกข้อมือเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับกระดูกข้อมือทั้งหมด แขนช่วงบนทั้งหมด ครับอันนี้ต่อไปเป็นการจัดหน้านะครับจัดเรนหน้านี่เราก็เริ่มต้นจากหน้าผากนะครับ เราดันขึ้นไปถึงไหล่ผมนะฮะค่อยๆกดแล้วค่อยนั่นไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับคือจะหนักเบาแค่ไหนก็แล้วแต่สะดวกเราทำทั้งสามรอบนะครับเป็นการไล่ให้ เลือดลมไหลไปไปทั้งหมดทั้งบริเวณหน้าผากนะครับต่อมาก็กดเรนคิ้วนะครับ ก็สามรอบนะครับคิ้ว แล้วก็กดขอบกระ ขอบกระดูกกระบอกตานะครับข้างบนและข้างล่าง ก็สามรอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จมูกจมูกนี่ก็ต้องดูกระจกก็ดีก็ดีนะฮะถ้าเราไม่ไม่เคยทำบ่อยๆ เราดึงมานะฮะดึงให้ตรง ครับ ดึงมาให้ตรงแล้วก็กดข้างจมูกนะครับตรงสันจมูก ดึงมาทั้งหมดมาอยู่หน้าหู นะครับ พอต่อไปก็ที่กด ใต้ ริมฝีปากบนติดกับจมูกนะครับ อันนี้เป็นการกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นนะครับแล้วก็ รอบริมฝีปากบนด้านล่าง นะครับสามรอบเหมือนกันจากนั้นก็จะคาง ดึงไปหน้าหู นะครับ สามรอบแล้วก็ใต้คางนะครับบริเวณที่เป็นเนื้อหย่อนยานทั้งหลายใต้คางแล้วก็ดึงพยายามดึงขึ้นมาหลังหู นะครับต่อไปก็ทำสุดท้ายก็คือจากใต้คางนะฮะแล้วมาคางแล้วก็จะ สันจมูกดึงทีเดียวเลยรวมหมดนะครับสามเที่ยว ครับ และขณะเดียวกันถ้าปรับหูนะครับสำหรับคนที่ เราอาจจะปรับหูด้วยการที่เอามือปิดหูปิดแน่นเลยนะครับนับหนึ่งถึงยี่สิบ นับหนึ่งถึงยี่สิบนะฮะ ปิดแน่นแล้วก็นับถึงยี่สิบแล้วก็ ดึงออกนะครับจะมีเสียงแบบลมออกจากหูนะครับแบบป๊อกนิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าสองข้างไม่เท่ากันนี่ต้องระวังอาจจะมีปัญหาทางหูนะครับ พอจากนั้นไปแล้วก็ กดเอานิ้วก้อยกดตรงขมับนะครับแล้วก็นิ้วโป้งกดตรงฐานของ กะโหลกด้านหลังนะครับสองข้าง และอีกสามนิ้วก็กด นะฮะกด ตามแนวกระดูกศีรษะแล้วค่อยๆดูกดดูนะครับถ้ามีปัญหาด้านตานะครับ ทางนิ้วก้อยเนี่ยเวลากดแล้วมันจะเจ็บแต่ถ้ามีปัญหากดตรงนิ้วโป้งแล้วเจ็บ พวกนี้จะมีปัญหาจากที่มักจะมีปัญหาพวก กล้ามเนื้อคอข้างหลังจะเกร็งข้างใดข้างหนึ่งถ้าสองข้างเจ็บไม่เท่ากันนะครับอาจมีปัญหากล้ามเนื้อคอหรือพวกปวดไมเกรนก็จะเจ็บนะครับ ตอนนี้ก็กดไล่ไป ตามกระโหลกศีรษะตามทั่วๆไปว่ามีจุดไหนเจ็บหรือมีจุดไหนผิดปกติบ้างนะครับเราก็เป็นการตรวจร่างกายไปด้วย ถ้าถ้าจะเจอข้างไหนเจ็บเนี่ยนะฮะ เราก็แนะนำให้มือประสานกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไล่ลงมา กดไล่ตรงกล้ามเนื้อคอด้านหลังนะครับ ไล่ลงมาถึง ฐานคอเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่จะรู้ว่าถ้ามุดเรากดไปแล้วกล้ามเนื้อข้างไหนเจ็บ มีอาการเจ็บหรือปวดมากอีกข้างหนึ่งแสดงว่ามีปัญหาด้านนั้นนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องไมเกรนอะไรมาด้วยได้นะครับ ถ้ามีปัญหาอย่างนั้นถ้าเรากดแล้ว ส่วนของสำรอบไม่ดีขึ้นนะครับอาจจะแก้โดยการเอามือข้างนี้ด้านตรงข้ามกดจุดที่เจ็บ เอาข้างนี้ก็ได้ฮะกดจุดที่เจ็บนะครับ แล้วก็ มือข้างนี้ยกกรรเชียง แล้วพยายามหมุนไปให้สุดนะฮะแนบหูแล้วก็หมุนไปให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วเราไล่มาถึงไหล่ไหล่เลยก็ได้นะครับถ้าไหล่ตึง นะครับเป็นการคลายกล้ามเนื้อที่มีปัญหา ถ้าทำอีกข้างด้วยนะครับ อีกข้างถ้าอีกข้างเราก็ค่อยไล่ไปนะครับ หมุนจากสามทีนะครับ แล้วแต่อาการนะครับเป็นมากแค่น้อยถ้าเป็นมากอาจจะหมุนมากขึ้นกว่านั้น ครับอันนี้เป็นการปรับอย่าง คร่าวๆนะครับ แล้วก็ถ้าทำต่อไปเราอาจจะมีการตรวจว่ากล้ามเนื้อคอมีปัญหาไหมเวลาที่เราตื่นนะครับตื่นมาเช้า อาจจะก้ม แล้วก็เช็คดูว่ากล้ามเนื้อมัดไหนที่เรามีปัญหานะครับเงยสุดแล้วหันซ้ายหันขวา หันข้างก้มเงยนะครับ แล้วก็หัน ข้างขวาก้มเงยเอียงคอ นะฮะก้มเงย แล้วลองดูว่ากล้ามเนื้อสองข้างนี้เท่ากันไหมมีการเจ็บกล้ามเนื้อไหนมากกว่ากันนะครับถ้ากล้ามเนื้อไหนเจ็บมากกันเราเรารู้ว่าอันนี้มีปัญหาของกล้ามเนื้อเราแล้วนะครับ เราก็แก้โดยการที่กดและกรรเชียงครับ อันนี้เป็นการปรับ กล้ามเนื้อคอที่มีปัญหาได้ด้วยตัวเอง นะครับอันนี้เป็นการรักษาช่วงบนทั้งหมด นะครับ การจัดช่วงล่างนะครับ เราก็เริ่มต้นจากการจัดฝ่าเท้าจัดเท้านะครับเริ่มจากนิ้วก้อยเลยนะครับเราเหยียดนิ้วก้อยขึ้นดึงนิ้วก้อยขึ้นมาแล้วเหยียดยกขึ้นนะครับ เราก็ทำจากนิ้วนิ้วนางนะฮะเหมือนกันนะครับเหยียดยกขึ้นถ้ามันเบี้ยวเราก็พยายามดัดให้มันตรงด้วยนะครับ แล้วก็นิ้วหน้านิ้วกลางนิ้วชี้นะฮะแล้วก็นิ้วโป้งนิ้วโป้งเราก็ขยับพวกที่เป็นบันเนียนปุ่มกระดูกที่โคนเท้าเราก็พยายามยืดออกมาพยายามกดไอ้ที่ยื่นให้เข้าไปข้างในนะครับ เราก็ขยับแล้วกดใต้ฝ่าเท้านะครับเพื่อจะดูว่ากระดูกส่วนไหนมีกล้ามเนื้อส่วนไหนที่เจ็บหรือเกร็งบ้างนะครับ แล้วก็เราดัน กระดูกส้นเท้ายืดออกไปนะครับแล้วหมุนเพื่อการปรับกระดูกข้อเท้านะครับและขณะเดียวกันเราก็แนะนำให้นิ้วสอดระหว่าง ข้อระหว่างนิ้วเท้านะครับแล้วก็หมุนเท้าสักสามถึงห้ารอบอันนี้เป็นการปรับให้ บริเวณระหว่างช่องนิ้วเนี่ยห่างออกไปเพื่อที่จะได้มีเลือดลมไปเลี้ยงตามช่องนิ้วได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็กด จากนั้นเราก็มากดตรงกระดูก กระดูก หน้าแข้งนะครับกดด้านข้าง ที่ชิดกระดูกหน้าแข้งด้านข้างนะครับที่ชิดกับกล้ามเนื้อแล้วกดไล่ มาถึง ข้อเข่า นะครับแล้วก็กดกลับ นะฮะอีกจุดหนึ่งที่เราต้องทำคือกดตรงกระดูกต้องไม่กดเอ็น หลังเท้านะครับ เอ็นร้อยหวายแล้วก็กด ไล่ขึ้นมาถึง ถึงเข่าใต้เข่านะครับแล้วก็กดกลับอันนี้เป็นการปรับกล้ามเนื้อนะครับปรับกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วก็ขณะเดียวกันแล้วก็ วางเท้ากดยืดปรับให้หน้าขาหน้าหน้าขานะครับ อันนี้เราก็ปรับหน้าขาให้พยายามกดให้เข่า ลงกดต่ำที่สุด พอเสร็จทำข้างนี้เสร็จนะครับเราก็ปรับทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ จากนิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็นิ้วแล้วก็กดไล่ใต้ฝ่าเท้าไล่มา แล้วก็หมุนฝ่าเท้าหมุนข้อเท้านะครับ นิ้วสอดระหว่างนิ้ว แล้วก็หมุน สักสามรอบนะครับ แล้วหลังนั้นเราก็กดเหมือนกันนะครับ ข้างๆบางทีแล้วถ้ามีเวลาเราก็กดนับหนึ่งถึงสิบหรือยี่สิบค่อยๆไล่ไป นะครับ ครับ แล้วก็กดตรงเอ็นร้อยหวายไล่ขึ้นมานะครับ แล้วกดลง อันนี้เป็นการคลายกล้ามเนื้อ บริเวณน่องนะครับแล้วเราก็กดเข่าลงพยายามให้แนบพื้นมากที่สุดยืดตัวตรง เป็นการปรับ หน้าขาเราให้เข่าลงต่ำสุด นะฮะอันนี้ก็เป็นการปรับ กล้ามส่วนล่าง
สุดท้ายนี้ทางคณะผู้จัดทำหวังว่าซีดีชุดนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านที่รับชมบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าท่านใดสนใจเรื่องศาสตร์มณีเวช ติดต่อกลับได้ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เบอร์โทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งสองศูนย์หก ห้องตรวจโรคเด็กได้ในเวลาราชการ